วันนี้เราจะมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ อันนี้คือกุ้ง
ป้าเจี๊ยบหนูมีหนวดแล้ว
และก็นี้วุ้นเส้น และ ตอนนี้เราก็เอากระเทียมเจียวใส่ลงไปนะคะ เจียวให้มันร้อนๆ
หนูมีหนวดแล้ว
เราก็พอกระเทียมได้ที่ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งเราก็จะปอกเปลือก แล้วก็ใส่เม็ดเขาเรียกอะไรนะมะ
เม็ดอะไรที่ทำ
เม็ด
อะไรกระเทียมกันเรียกอะไรนะ
ผักชี เม็ดอะไรสักอย่าง
เม็ดที่ไว้ทำกุ้งอบวุ้นเส้น
เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่ามันคือเม็ดอะไรไว้สำหรับทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เนี่ยพอใส่ลงไปแล้วก็คนกุ้งให้เข้ากันให้สุก แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ให้มันท่วมๆนะ
จะได้เอาวุ้นเส้นใส่
แล้วเดี๋ยวเราเอาวุ้นเส้นเข้าไปมันจะได้ชุ่มๆ
มั
เดี๋ยววุ้นเส้นมันดูด
นแข็ง
เข้าไปนะคะ
เห็นไหมเม็ดที่ลอยอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่ามันคือเม็ดอะไรนะไว้ใช้การทำกุ้งอบวุ้นเส้น
เนี่ย อบวุ้นเส้น
เราก็เอาฝามาปิดนะคะ เร่งมันให้มันเดือดดีๆนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน
กุ้งสุก
แล้วตอนที่เราล้างกุ้งเราหมักเราใส่พริกไทย แล้วก็
แค่นั้น แล้วก็ใส่รสดี
ใส่รสดีปรุงรสลงไปนะคะ แล้วก็ไอ้เม็ดตอนนั้นอะที่ไว้อบมันชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วย ซอสหอย คนให้เข้ากันอุ้ย
อุ้ยหกหกหกรุนแรงไปหน่อย
<laughs> มีความรุนแรง
เฉาะเลย รีบจะเที่ยงแล้วเพิ่มความรสชาติ
แล้วเราก็ปรุงด้วยซอสฝาเขียวด้วยนะคะ แล้วเราก็เพิ่มพริกไทยลงไปนะคะ
เพิ่มความรสชาติแล้วก็ใส่
แล้วเราก็เติมวุ้นเส้นลงไปนะคะ วุ้นเส้นของเรามีแบบเราก็แช่น้ำแล้วก็ตัดให้มันดึงง่ายๆ
แช่น้ำให้เรียบร้อย
แล้วก็เดี๋ยววุ้นเส้นก็จะ
ดู
ดูดน้ำเข้าไป
ลามอร่อยอร่อย
ไม่เอาก่อนแล้ว
น้ำเดือดนะคะ เราก็จะกดวุ้นเส้นลงไป ให้มันดูดน้ำที่เราปรุงรสไว้ ชิมรสชาตินะคะ
แล้วทำไมไม่
เดี๋ยวรอให้มัน
แห้ง น้ำ
แห้งนะคะ น้ำเกือบแห้งๆคลุกคลิกคลุกคลิกก็ถือว่าเสร็จ นี่นะคะ เราก็เปิดเช็คว่าน้ำแห้งหรือยังนะคะ ตอนนี้น้ำยังไม่แห้งนะคะ
แต่
แต่วุ้นเส้นเริ่มใสแล้ว เราจะเห็นได้วุ้นเส้นเราใสมากขึ้นเห็นปะ
ถ้าไม่ใส่น้ำวุ้นเส้นมันจะแข็งเคี้ยวแล้วติดคอ
เนี่ยตอนนี้วุ้นเส้นใสแล้ว
ตอนนี้รอให้มันแห้ง
แล้วก็วุ้นเส้นก็เดี๋ยวให้วุ้นเส้นมันดูดน้ำเข้าไปนะคะ
แห้งจะจบ
เอ้า
เอาเร็วๆ
อันเนี้ยเราใส่พอน้ำแห้งนะคะ เราก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปนะคะ นี่ขึ้นช่ายอันนี้ปลอดสารนะคะ เก็บมาจากหลังบ้านเห็นไหมความแห้งของมันเห็นไหมนี่แห้งดูอ๋อ เพราะแต่เส้นอะดูดน้ำไปเต็มๆเวลากินก็กินเส้นอร่อยมากค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานแล้วก็ทานได้เลยค่ะ
นี่นะคะ เราจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ
เส้นอะ
กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็จะมีขึ้นช่าย มีกุ้ง มีวุ้นเส้น เห็นไหมเห็นความอ้วนของวุ้นเส้นไหมคะ ที่มันดูดน้ำเมื่อกี้ในกระทะไป หอมมาก น่ารับประทาน ก็ไปลองหัดทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดของเครื่องปรุงไว้ให้นะคะ ไปลองทำดูก็ฝากกับเจี๊ยบเข้าครัว ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีเมนูอาหารอะไร บ๊ายบาย